ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในช่องอาร์ตนิคีนะครับ วันนี้มึนจริงๆครับ วันนี้มึนแล้วใครตามก็จะรู้ว่าวันนี้เสียหมดนะครับ เสีย จะหวังจะเข้าบ่ายหรือเปล่ายังไงต้องลองพิจารณาดูดีๆก่อนจะตามนะครับ เนาะผมก็รู้สึกร้อนรุ่มยิ่งอากาศร้อนยิ่งร้อนไปใหญ่นะ จีนบ่ายประจำวันที่13นะครับ เลขน่าจะเปลี่ยนแนวผมว่านะมันไม่ใช่แนวเดิมนะผมว่า แต่จีนบ่ายจีนบ่ายจีนบ่าย13579 13579ขาด7ตัวเดียวครับ จีนบ่ายน่าจะ7นะครับ07 87 97 08 09 89แล้วก็00ครับ คู่ที่ผมจับนี้ ถ้าจะมา มีเด้งบนล่างหมดยกเด้งบนล่างเด้งบนล่างเกือบหมดทุกชุดครับที่จับมานะครับ ยังไงขอให้เจาะเข้าอย่างเดียวตอนนี้ไม่หวังเด้งบนล่างนะ หวังให้เด่นมาอย่างเดียวนะครับ108ครับ108นะครับ ไม่7กับ8ระบายนะผมว่านะไม่7กับ8นะครับ ก็ถ้าชอบ7รูด7ถ้าชอบ8รูด8แล้วกันเนาะถ้าชอบเจาะเล่นเจาะแล้วกัน บางครั้งมันเหมือนเฮ้ยเข้าพอหลุดปุ๊บแล้วมันไม่ใช่หลุดแค่นั้นมันหลุดตั้งแต่ดาวนี้เช้าจีนเช้าหางเสียงเช้า มันหลุดต่อเนื่องกันมา4 3ตัว4ตัวเงี้ยมันชักเริ่มแบบชักขาดความมั่นใจนะครับชักเริ่มขาดความมั่นใจเนาะ ถ้าตามเบาๆแล้วกันนะครับโอกาสมีแก้มือพรุ่งนี้อีกนะครับเนาะ ไม่ต้องอัดไม่ต้องทบไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับเล่นตามปกตินะครับ เข้าใจตรงกันนะครับยังไงก็เมื่อมันไม่เดินไปเค้นมันยังไงมันก็ไม่เดินครับ นะครับแต่เมื่อเดินจับปุ๊บจับปั๊บมันเข้าหมด อย่างเมื่อเช้านี้ผมดู นี่คืออีกมันก็รอบเดียวมันถ้าปิดรอบมันก็น่าจะได้เด้งท้าย6ท้าย2ท้าย9ปิดมัน2869มั้งรอบก่อนรอบสุดท้ายอะ แล้วก็เห็นจีนอาจารย์ต้นบอกว่าจีนเมื่อเช้าก็0879ไอ้ตัวที่วางเมื่อเช้ามันก็รอบเดียวก่อนปิดมันเฉียดไปเฉียดมาแสดงว่าวันนี้เริ่มเตือนและไม่ใช่วันของผมแล้วตามเบาๆครับแล้วเจอกันทางเสียงครับสวัสดีครับ